หลักฐานอื่นยังเปิดกับสื่อได้ไม่มากนะคะ แต่ที่ยืนยันได้ก่อนก็คือภาพใบอนุญาตประกอบกิจการของบริษัทไทยเดสติเนชั่นว่าไม่ได้เป็นบริษัทเถื่อนอย่างที่ถูกกล่าวหาค่ะ ยืนยันว่ามีใบอนุญาตถูกต้องและใช้ประกอบการยื่นฟ้องฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากับแอน จักรพงษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนหรือ JKN ค่ะพร้อมกับหลักฐานภาพถ่ายเช็คจำนวน 2 ฉบับ ลงวันที่ 11 สิงหาคม 2566 และวันที่ 15 กันยายน 2566 ที่มีการเซ็นชื่อสั่งจ่าย แต่เป็นเพียงภาพถ่ายที่ไม่ได้รับเช็คมาดำเนินการจริงทำให้ไทยเดสติเนชั่นออกมาเรียกร้องความเสียหายเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่บริษัทสำรองเป็นค่าตั๋วเครื่องบินสำหรับกลุ่มนางงามประเทศอินเดีย บาเรน ออสเตรเลีย ไอซ์แลนด์ อเมริกาใต้ผู้บริหาร Miss Universe Organization และค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมทั้งหมดกว่า 784,000 บาทค่ะ โดยมีวลัยลักษณ์เนียนขาวกรรมการผู้จัดการบริษัทมาเป็นโจทยื่นฟ้อง พร้อมกับองอาจสิงห์ลำพอง อดีตผู้บริหารช่อง JKN 18 ที่ถูกพาดพิงในกรณีนี้ด้วยว่าเป็นผู้รู้เห็นทำให้เกิดการทำลายชื่อเสียงของ JKN หลังจากบริษัททัวร์ไปร้องความเป็นธรรมกับเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมกับทนายรณรงค์แก้วเพชร เหตุทั้งหมดเกิดค่ะหลังจากการทำ Hello Universe Tour แต่ว่าต่างฝ่ายต่างอ้างว่าผิดเงื่อนไขข้อตกลงทำให้เป็นข้อพิพาทที่ยืดเยื้อกันมาข้ามปี ซึ่งในข้อเท็จจริงนะคะไม่มีสัญญาดำเนินการระหว่าง JKN กับบริษัททัวร์ค่ะเป็นการประชุมทาง conference และตกลงกันทางวาจาให้ดำเนินการถึงทางบริษัททัวร์กล่าวว่าตัวเลขความเสียหายจริงทั้งเงินสำรองจ่ายและค่าดำเนินการรวมหลักล้านบาทโดยไม่เคยได้รับเงินใดๆจาก JKN นับตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้แต่ว่าการออกมาโต้กลับของแอน จักรพงษ์ผ่านสื่อเผยแพร่ไปในหลายช่องทางมีผู้ชมไปแล้วอย่างน้อย 700,000 ครั้งทำให้เกิดความเสียหายกับชื่อเสียงของบริษัททัวร์และบุคคลจนต้องฟ้องร้องค่ะ
คือตรงนี้ค่ะต้องแจ้งอย่างนี้ว่าวันที่เราไปร้องกับสื่อนะคะกับที่ทนายรณรงค์เราไม่เคยพูดในเรื่องของผลประโยชน์ของทัวร์เลยเราพูดในเรื่องว่าคุณช่วยจ่ายเงินที่เราสำรองไปเราสำรองไปใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วนางงามตั้งแต่เดือนเมษสิงหาปีที่แล้วนางงามที่มาโปรโมท
มาเพื่ออะไร
Miss Universe Drink นะคะก็จะมีประเทศอินเดียบาเรนแล้วก็เซาท์แอฟริกา
ไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์แล้วก็เซาท์แล้วก็
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียค่ะก็คือ5ประเทศแล้วก็รวมถึงคุณเอมมี่ที่เป็น CEO ของ Miss Universe ทางเราก็สำรองให้พอสำรองให้เราก็เรียกถามไปว่าเมื่อไหร่จะจ่ายเพราะตั้งแต่เดือนสิงหากันยาจนมันถึงครบกำหนดเช็คอะค่ะเพราะว่าเครดิตมัน30 วันเนี้ยค่ะเราก็พยายามเรียกร้องถามไปเรื่องนี้ เขาก็จะบอกว่าก็ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องทัวร์แต่จริงๆแล้วอะเรื่องทัวร์เราได้ส่งเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็บอกว่า เราอะไม่ได้จะรีบอะไรเลย ก็คือให้เขา process ในการที่ให้เขาตรวจเอกสารไป แล้วก็แค่ขอเช็ค2ใบที่เขาออกมาให้แล้ว ในการที่จ่ายเงินตรงนี้ให้เราเนี่ยค่ะ ก็มีเรื่องมันเกิดจากตรงนี้ค่ะ
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับการพาทัวร์ไป
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวกับทัวร์ที่ไปดูรอบสุดท้าย
คือเพราะว่าไอ้เรื่องที่ไปทัวร์เนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยลูกค้า happy แล้วทุกอย่างคือทัวร์มันจบหมดเรียบร้อยแล้ว feedback ก็ดีหมดคือมันไม่ได้มีอะไรเลย เพราะว่าเอกสารเนี่ยเราก็ declare ไปในเรื่องของว่า ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายหรือมีบิลหรือตรงไหนที่เขาแย้งมาว่าไม่มีบิล ไม่มีบิลเราก็วันที่5เนี่ยเราเข้าไปคุยว่าเฮ้ยไอ้ตรงที่ไม่มีบิลเนี่ยเช่นค่าทิปตำรวจทิป
อ่าค่ะ
bellboy ทิปอะไรเงี้ยใช้วิธีไหนเพราะว่าคุณเป็นบริษัทมหาชนต้องมีรูปแบบแบบแผนยังไงเขาก็เลยบอกว่าให้ทำมาเป็น memo แล้ว memo นะแล้วก็แนบภาพมาด้วยว่าคุณจ่ายให้ใครแบบไหนซึ่งเรา declare ทั้งหมดค่ะ
การที่เราเข้ามาวันนี้ก็เพื่อหนึ่งคือเรามายื่นฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนาะ ส่วนสองก็คือมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด ที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองให้ได้มากที่สุด
อย่างได้อ่านคำที่ของเขาแล้วเนาะพี่โด่งอยากที่จะมีอะไรมาชี้แจงบ้างพี่โด่ง
คือ ที่กล่าวพาดพิงนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ ในมุมของชื่อเสียงนะครับในการที่เราอยู่ในวิชาชีพสื่อเนาะ ว่าเราไม่รับผิดชอบที่มองว่าเหมือนที่คุณฝนเรียนไปนะครับว่า ตอนที่เราเข้ามาทำงานโปรเจกต์ของตัว Hello Universe Tour เนี่ย ที่ ถูก assign มาว่าให้เลือกบริษัท3บริษัทเนาะ แต่ถามว่า job description ของเราหรือการว่าจ้างของเราจริงๆมันไม่ใช่หน้าที่นี้เนาะที่มีหน้าที่คือบริหารช่อง JKN18 และดูแลผลิตภัณฑ์ในเครือทั้งหมดนะครับในส่วนที่เรารับผิดชอบอันนี้เป็นเหมือนงาน assign เพื่อความช่วยเหลือกับธุรกิจใหม่ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันยังไม่มีใครช่วย run นะครับทีนี้หลังจากเราได้ตัวของบริษัททัวร์เข้ามาบริหารงานใน Hello Universe Tour แล้วเนี่ย มันก็จะมีเจ้าภาพที่ชัดเจนหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าภาพที่เขาเป็นผู้บริหารทัวร์เนี่ยที่เข้ามาดำรงตำแหน่งเรื่อยๆนะครับแต่โชคไม่ดีของโปรเจกต์นี้คือมันใช้เวลาค่อนข้างนานและใช้ผู้บริหารทั้งหมด5ท่านเข้าออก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 จนกระทั่งท่านสุดท้ายและจนกระทั่งถึงวันที่พา
ทัวร์ไป
ลูกทัวร์ทั้งหมดไปที่เอลซัลวาดอร์ครับมันก็เลยมี process แต่ระหว่างทางทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับโปรเจกต์นี้
ลำดับต่อไปของคดีก็จะเป็นการไต่สวนคู่กรณีในลำดับต่อไปนะคะ ซึ่งหลักๆ เรื่องของการฟ้องร้องก็เป็นการปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ทั้งใน part ของการเป็นคนในแวดวงบันเทิงด้วย รวมถึงการเป็นสื่อมวลชนสายนิเทศศาสตร์ด้วยนะคะ